โบราณสถานเก่าแก่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่คงความสมบูรณ์มากแห่งหนึ่ง แม้ปัจจุบันมีอายุถึง หกร้อยสี่สิบสี่ ปีแล้ว คือวัดแม่นางปลื้ม ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวรอ เดิมเรียกว่าวัดท่าโขลง เพราะเป็นจุดที่โขลงช้างผ่านก่อนเข้าพเนียด สถาปัตยกรรมที่ยังคงสมบูรณ์งดงามประกอบด้วย เจดีย์ทรงระฆังฐานสิงห์ล้อม อุโบสถและวิหารประดิษฐานหลวงพ่อปลื้มและหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปเก่าแก่ศิลปะอยุธยาตอนต้น โดดเด่นด้วยซุ้มประตูโบราณที่เป็นสัญลักษณ์ของวัด จากการขุดค้นของกรมศิลปากรพบว่า วัดสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น โดยขุดพบใบเสมาเดิมเป็นหินทราย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย